ตอนนี้เดินทางถึงประมาณจังหวัดชัยนาทนะครับอีกสักครู่คงจะเข้าถึงนครสวรรค์เรากำลังเดินทางอีกสักครู่ใหญ่ๆเลยแหละนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอผู้ป่วยที่คุณผู้ชมเคยเห็นอยู่นั่นคือ น้องแอนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพก็คือเบาหวานเปื่อยขนาดนั้นนะครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเรา
จ๋า เดี๋ยวนะ
ไปเยี่ยมเขาเลยนะครับไปเลยครับ
แป๊บนึง
ครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราเดินทางใกล้จะถึงบ้านน้องแอนแล้วนะครับอีกเพียงประมาณ50 เมตรนะฮะก็จะถึงแล้วไปดูกันครับว่าตอนนี้น้องแอนกำลังทำอะไรอยู่ไปเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับน้องแอนกำลังสานก๋วยนะบ้านเราจะเรียกว่าก๋วยแต่แถวๆกรุงเทพจะเรียกว่า เข่งอาชีพหลักก็คือสานก๋วยนะครับวันนี้แวบลงมาดูที่เท้านะครับนี่นะปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้นะครับปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะรู้สึกจะเอาแป้งมาทาด้วยหรือเปล่า
มันใช่มันโต๊ะ
อ๋อเหรอแป้งตกใส่อันนี้แหละครับก๋วยหรือเข่งนะฮะตอนนี้มากมายเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่น้องแอนเขา กลับมาทำงานได้นะฮะโอ้โหเยอะเลยนะนี่คือตอกนะครับ
ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนพี่
พวกนี้คือผลผลิตของน้องแอนนะครับเยอะมากๆนะครับเลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือก่อก้นนะฮะ โอ้โหกองสูงพะเนินเทินทึกนะฮะสำหรับตัวนี้ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับทางน้องแอนนะครับคุณอรทัยคำมานะซึ่งมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับที่เป็นเบาหวานหนักๆนะฮะจน ขาของเธอนะเกือบจะถูกตัดนะครับหลังเท้านะฮะเปื่อยไปหมดนั่นคือที่เราเคยเห็นในภาพต่างๆวันนี้ตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่ที่นี่นะครับสวัสดีครับน้องแอนครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะตอนนี้มาถึงที่บ้านเลยนะมาเยี่ยมถึงที่บ้านว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้กำลังทำอะไรครับน้องแอนครับ
กำลังสานโกยค่ะ
สานก๋วยนะที่นี่เขาเรียกก๋วยแต่แถวแถวทางภาคกลางเราจะเรียกเข่งนะฮะสานก๋วยเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ผัก นะไปส่งให้กับทางพ่อค้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ น้องแอนปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
26ค่ะ
ปีนี้26ปีนะฮะอายุ26ปีเห็นบอกว่าเป็นเบาหวานมาตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะครับตอนเป็นเบาหวาน
18ค่ะ
อายุ18ปี โอ้โห19 20 21 22 23 24 25 26ปีนี้คือปีที่8แล้วนะครับที่น้องแอนเป็นเบาหวานมาเห็นบอกว่าเป็นหนักมากๆถึงกับน้ำตาลขึ้นสูงเท่าไหร่นะ
500-600ค่ะ
500-600สูงสุดถึง600นะคุณผู้ชมครับและที่สำคัญก็คือน้องแอนเนี่ยฉีดอินซูลินวันละ3เข็ม นะวันละ3เข็มแล้วก็ แผลที่เท้าเธอนะเมื่อก่อนนี่คือเน่าแบบเน่ามากๆเลยนะครับจนหมอจะตัดแล้วถึงกับมีหนอนขึ้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มีหนอนขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะ เป็นคน หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอายุน้อยแล้วก็แผลหนักขนาดนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับแล้ววันนั้นถึงวันนี้นะฮะผ่านไปแล้วประมาณปีเศษๆนะคุณผู้ชมครับเราได้เข้ามาติดตามดูว่าแผลของเธอเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะแต่ก่อนหน้าโน้นอยากจะถามน้องแอนนิดนึงว่าเรารักษากันมาอย่างไรคือ 5-6 ปีนี่นะฮะที่เป็นมาอยู่ก่อนหน้านั้น
5-6 ปีคือรับยาที่โรงพยาบาลตลอดค่ะ
รับยาที่โรงพยาบาลตลอด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คือยาอย่างอื่นไม่ได้กินเลยเฉพาะโรงพยาบาลอย่างเดียว
ไม่ได้กินค่ะ
นะครับ ทรมานมากไหม
ทรมานมากค่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไปรับยาที่โรงพยาบาลมาก็เหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือยังฉีดอินซูลินเหมือนเดิม
ค่ะ
ยัง เบาหวานก็ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมขึ้นขึ้นลงลง
อยู่เหมือนเดิม
นะครับแล้วก็แผลก็เปื่อยขึ้นเรื่อย
ค่ะจนเบื่อที่จะไปโรงพยาบาล
นะฮะ ถึงกับหนักสุดเห็นบอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วว่างั้น
ค่ะ
ประมาณนั้นเลย นะ
ประมาณนั้นค่ะ
เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยนะบางทีแล้วหลายๆคนอาจจะไม่เคยเป็นเหมือนกับน้องแอนคือผมเคยคิดเล่นๆนะว่าขนาดมีดบาดมือเรานิดเดียวนี่นะครับเรายัง เจ็บเรายังปวดยังทรมานแต่นี่หลังเท้าทั้งหลังเท้าทั้งหมดเลยนะฮะเป็นเปื่อยแล้วก็ปวดด้วย ตอนนั้นเนี่ยตอนที่หนักๆมากๆคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เป็นอันทำมาหากินเลย
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันต้องพาน้องแอนไปส่งโรงพยาบาล
เป็นข้าวหนักๆนี่ต้องไปล้างแผลวันละ2 ครั้ง
วันละ2 ครั้งนะฮะคุณผู้ชมครับเช้าเย็น
เช้าเย็น พ่อไม่ได้เป็นบ่ได้ไปยะกลางละ
ไม่ต้องทำงานเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามีคุณพ่อนะฮะคุณแม่ก็อายุก็มากแล้วด้วยนะครับแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งเนี่ยก็มาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังมีหลานตัวเล็กๆอีกคนหนึ่งนะน้องปามาทางนี้หน่อยลูกน้องปอปามาทางนี้หน่อย ลูกสาวอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็น ลูกสาวที่อยู่ในครรภ์ตอนที่คุณแม่นะฮะตอนที่คุณแม่เขา มีครรภ์ได้ประมาณ 7-8 เดือนนะฮะแล้วก็ไป
ค่ะ
ตรวจครรภ์แล้วก็ไปเจอว่าเป็นโรคเบาหวานตอนอายุ 18 ปีนะครับนี่คือน้องปอปลานะฮะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
8 ปี
อายุ 8 ปีนะครับก็คือเป็นมาตั้งแต่โน่นแหละนะฮะตั้งแต่ที่อยู่ในครรภ์นะครับอ่ะน้องปอปลานั่งทางโน้นก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
จ้า
อุ๊ด
ทีนี้นะคุณผู้ชมครับ
อยู่
บ้านที่ผมมาเยี่ยมน้องแอนนี้นะครับอยู่บ้าน
บ้านสหกรณ์ค่ะ
สหกรณ์บ้านเลขที่
210
210นะครับตำบล
เมืองงายค่ะ
เมืองงายอำเภอเชียงดาว
จังหวัดเชียงใหม่
ครับจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับ จากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็ประมาณร่วม800กิโลนะฮะที่เข้ามาเยี่ยมจากวันนั้นถึงวันนี้ทุกคนก็พยายามที่จะอยากจะรู้ว่าพัฒนาการของแผลของน้องแอนเป็นอย่างไรและปัจจุบันนี้อยู่ดีกินดีหรือเปล่าและเป็นอย่างไรนะครับชีวิตของเธอนะฮะแตกต่างจากอดีตมากมายเมื่อก่อนนี้ก็จะทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้ครับงานเต็มไปหมดเลยนะครับ หวยเต็มไปหมดเลยนะฮะทุกอย่างนะครับกลับมาทำงานได้ปกติ วันนั้นนะครับน้องแอนได้รู้จักยาน้ำสมุนไพรหัวลักเสียมมาจากใครครับ
จากพี่หนุ่มสุพรรณค่ะ
จากพี่หนุ่มสุพรรณ ฟังรายการอยู่
ฟังรายการอยู่ค่ะ
ครับวันนั้นหันมาทดลอง ตอนทดลองใหม่ๆเนี่ย มีความเชื่อไหมว่ามันจะดีขึ้น
มันจะดีขึ้น ก็ยังไม่เชื่อค่ะ
แต่ก็อย่างน้อยคือเหมือนกับเรารักษามาตั้ง
ต้อง
7-8 ปี
ค่ะ
อย่างน้อยก็น่าจะลองอีกสักหนึ่งทางเลือกนะครับ
ค่ะ
ผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีครับแผลเราถึงดีขึ้น
ที่ จริงๆนี่7 เดือนกว่าๆค่ะ
ครับ7 เดือนกว่าๆแต่อาการที่เรารู้ว่ามันเริ่มจะดีขึ้นเนี้ยกินไปกี่ขวดครับ
1 ขวดเล็กกับ1 ขวดใหญ่ค่ะ
1 ขวดเล็กนะคุณผู้ชมครับ1 ขวดเล็กกับ1 ขวดใหญ่นะฮะขวดใหญ่คือขนาดนี้นะฮะ750 ml นะฮะมิลลิลิตรแล้วก็ขวดเล็ก350มิลลิลิตรนะฮะ1 ขวดเล็กกับ1 ขวดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับระหว่างที่รักษามาจากโรงพยาบาล 6-7 ปีมานะครับแล้วก็มาทดลองตรงนี้เพียงแค่1 ขวดเล็กกับ1 ขวดใหญ่ ร่างกายของเราก็เริ่มดีแล้วก็แผลก็เริ่มที่จะแห้งลง
ค่ะ
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แผลที่แห้งสนิทไปเลยนี่คือตอนจบไปเลยนี้ คือ7 เดือนนี่ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะแห้งสนิท
นะครับ ไม่ถึงปีนะคุณผู้ชมครับไม่ถึงปี รักษาทั้งหมดนะฮะรวมเบ็ดเสร็จร่างกายกลับมาเข้าสู่สภาวะปกตินี่คือ7 เดือน ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับ เวลาที่เราไปรักษาโรงพยาบาลมา6 ปี 7 ปีเนี่ย กับการทดลอง กับเวลาที่เรารอคอย7 เดือนเนี่ยคุ้มไหม
คุ้มคุ้มมากๆค่ะ
โคตรคุ้มเลย
โคตรคุ้ม
ตอนแรกดูราคาข้างขวดเนี่ยแพงไหมในความรู้สึกตอนแรก
แพงมาก
แพงมากๆแพง สุดๆเลย
สด
แต่พอได้ทดลอง
ไม่เคยคิดว่าจะซื้อยา ตัวอื่นมากิน
ครับ
แค่คิดว่าไปฮับยาที่โรงยามากินพอละมาฉีดพอแล้ว ไม่เคยที่คิดจะซื้อยาตัวอื่นมากิน
เมื่อก่อนก็คงจะคิดเหมือนกับคนทั่วๆไปว่า
มันแพง
หนึ่งคือแพงสอง ถ้ายาดีคงไม่มีโรงพยาบาลหรอก
ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหมเพราะว่าส่วนมากคนบ้านเราจะคิดอย่างนี้
ประมาณ ค่ะ
นะฮะนี่คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมครับคนที่อยู่ทางบ้านหรือว่าคนที่ป่วยในส่วนมากก็จะคิดว่าถ้ายาดีอย่างที่คุยกันไว้เนี่ยนะฮะมันคงไม่มีโรงพยาบาล ที่จะมารักษาคน แต่จากวันนั้นถึงวันนี้ครับระหว่างโรงพยาบาลกับตัวนี้เนี่ยเนาะ
พี่หนุ่มรู้ไหม
ครับ
ยาตัวนี้ไม่ใช่แค่ขวดเล็กขวดเดียวที่รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
สำหรับตัวน้องแอนแล้ว10 ซีซีแรก
ครับ 10 ซีซีแรก
10 ซีซีแรกรู้สึกเลย
คือแค่นี้เองนะฮะคุณผู้ชมครับไม่ถึงไม่ใช่ 1/3นะแต่นิดเดียวของแก้วนะ10
ค่ะ
ซีซีแรกนี่คือรู้สึกเลย
ค่ะเพราะว่า
มันรู้สึกยังไงน้องแอน
เมื่อก่อนเคยปวดขาค่ะ
ครับ ครับ
ข้างนี้
เมื่อก่อนปวดขา
ค่ะปวดมากๆเป็นมา6
ครับ ครับ
ปีนี่ไม่เคยนอนสนิท สักคืนเดียว
เพราะมันปวดตลอด
ปวดตลอด
ครับ
จะนอนตอนเช้าเนาะตอนร่างกายเราอ่อนแอแล้วไม่มี
ครับ ครับ
จนไม่มีแรงแล้ว
ครับ
ถึงจะนอนได้
ครับ
แต่ตอนนี้กิน10 ซีซีแรกนี้เข้าไปรู้สึกเลย
อืมรู้สึกก็คือ
รู้สึกนอน
อาการที่ปวดนี่มัน
หายค่ะ
หายเลยเหรอ
หาย
ได้นอน
ได้นอน ไม่ถึงขั้นว่าหายสนิท
แต่มันเบาลงเยอะ
เบาลง แล้วได้นอน
แค่ 10 ซีซีแรก
สนิทมากๆค่ะเมื่อก่อนนี่เคยปัสสาวะบ่อยๆ
ครับ อืม
ตอนกลางคืน
ครับ
จนปัสสาวะตอนนอนจนถึงเช้าเลย
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เบามากๆคือคืนหนึ่งครั้งหนึ่ง
ครับ คืนละหนึ่งครั้งเมื่อก่อนนี้บ่อยเลย
คืนละหนึ่งครั้ง บ่อยมากๆจนเบื่อที่จะลุก
อืม 10 ซีซีแรกรู้แล้ว
<laughs> รู้เลย
จากนั้นมาก็คือเรากินตลอดเลย
ค่ะเป็นตลอด
นะครับ มีอาการอย่างอื่นบ้างไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอย่างอื่นที่ดีตามมา
อ๋อแต่ก่อนนี่น้องเอ็นเคยเมื่อย
ครับ
5 โมงมาแล้วนี่จะเมื่อยตึงวัน
5 โมงเมื่อแรงก็คือประมาณบ่าย5 โมงอะนะครับคุณผู้ชมครับ
ประมาณ
จะเมื่อยเลย
ค่ะเพราะว่าน้องแอน
ไม่มีสาเหตุ
ไม่มีเศษเพราะว่าน้องแอนติดเครื่องดื่มชนิดหนึ่งอยู่
ครับ ครับเครื่องดื่มชูกำลังทั่วไปนี่แหละครับ
ตอนเช้า ค่ะ ตอนเช้าต้อง1 ขวด
หนึ่งขวด
หมดไปแล้วหมดฤทธิ์แล้วเอาแล้วไม่สบาย
ครับ เมื่อยเลย
เมื่อยเลยแล้วก็เมื่อตอนเขาก็จะต้องกินแหม1 ขวด
ครับตอนเที่ยงอีกนะครับหนึ่งขวด
ต่อแหม
ครับเป็นสอง
ค่ะจนกว่าจะนอนได้
อื
ไปตลอด
ม
เป็นอย่างนี้ตึงวัน
ครับ
วัน2 ขวด2 ขวด
เครื่องดื่มชูกำลังที่ท้องตลาดทั่วไปนะครับน้องแอนเคยติดมาวันละ2 ขวดไม่เช่นนั้นนอนไม่ได้เลย
ค่ะ นอนไม่ได้
แล้วก็อยู่ไม่ได้ด้วย
ค่ะปวดมากๆค่ะ
ครับ อื
เคยกินสมุนไพรก็เคยกินเหมือนกันแต่ต้องต้ม
ม ครับ
ต้มก็ต้องกินตลอดใช่ไหม
ครับ
มันมีเวลา
อืม
ถึงขั้นว่าจะต้องต้มกินทุกวัน
อ๋ออ๋อ
ค่ะเพราะว่าถ้าเขาย้างสมุนไพรที่ต้มท่านก็เอาแหมแล้ว
ครับ
ปวดแหมละนอนไม่ได้แหมละ
ก็ปวดมาอีกคือต้องกินตลอดต้องต้มตลอด
ค่ะ กินค่ะต้องกินตลอด
พอมากินยานี้ครับจาก1 ขวดเล็กกับ1 ขวดใหญ่นี่นะฮะอาการเริ่มที่จะดีขึ้น ตอนนั้นเริ่มมีความหวังไหม
มีค่ะ มีความหวังที่จะหันลูกตัวเก่าหันน้องปอใหญ่ไปตั้งหน้าอยู่
ครับ ครับ
เมื่อกูเตือนนี่จะว่าจะหันลูกคนนี้ใหญ่ก่อน
ครับ
จะต้องฝากลูกไว้กับแม่ก่อนให้แม่พอ
จะเห็นลูกโตบ้างไหมนั่นคือตอนที่เรายังไม่เคยกินยานี้ยังไม่ได้กินยานี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
แต่ตอนนี้มีความหวังแล้วว่าจะเห็นลูกสาวน้องปอปลานี่นะครับโตแน่นอน
โตแน่นอนค่ะ
นะครับนี่คือเสียงจากผู้ป่วยนะครับคือน้องแอนที่ทุกคนอยากจะรู้ว่าชีวิตของเธอเป็นอย่างไรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับพัฒนาการของแผลดีขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้คือแผลนี้ก็คือแห้งสนิทแล้วนะครับไม่มีอะไรแทรกแล้วนะน้องแอน
ไม่มีค่ะ
นะครับ เป็นแผลปกติเลย
ค่ะ
นะครับตอนนี้น้ำตาลก็เท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ
120ค่ะ
ตอนนี้น้ำตาล120นะคุณผู้ชมครับซึ่งอดีตนั้นเคยถึงสูงสุดถึง600นะตอนนี้120อินซูลินล่ะที่เราเคยฉีดวันละ3 เข็ม
ลดค่ะลดเหลือวันเข็มเดียว
ลด เหลือวันละเข็มเดียวนะฮะจากวันละ3 เข็มเหลือวันละเข็มเดียวเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่มีปัญหาหนักๆเป็นโรคเบาหวานหนักๆเหมือนกับน้องแอนนี่นะครับอยากจะให้มีความหวังอีกสักหนึ่งทางเลือก ถ้าเรา เปรียบเทียบกับอดีตที่เคยรักษามาน้องแอนรักษามาตั้งแต่อายุ18 ปีจนถึง25 ปีถึงมาเจอยาตัวนี้นะครับปีนี้น้องแอนอายุ26 ปีนะฮะสุขภาพกลับมาแข็งแรงร่างกายกลับมาปกติถ้าเปรียบเทียบแล้วรักษามา7 ปีนี่นะฮะกับโรงพยาบาลแต่กลับมาทดลองตรงนี้เพียงแค่7 เดือนทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาปกติเลย ถ้าน้องแอนอยากจะให้กำลังใจหรืออยากจะฝากถึงผู้ป่วยนะฮะที่มีปัญหาเหมือนกับน้องแอนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเป็นเบาหวานหรือเป็นเบาหวานเปียกหนักๆเหมือนกับน้องแอนนี่นะครับที่รักษาตามโรงพยาบาลมานานแสนนานบางคน3 ปีบางคน5 ปีบางคน10 ปี อยากจะให้กำลังใจกับคนเหล่านี้อย่างไรครับ
น้องแอนอยากให้เปิ้น ลองมาพอเนาะลองมาซื้อยาตัวนี้กินพอ
ครับ
จะโรคมันอาจจะแปลงเนาะคนเฮานี่มัน
ครับ
<laughs> อู้ยากเนาะแต่ยาตัวนี้ดีแต่เนาะเขาคือเพราะว่าเขากินยาหงยามากี่ปี
ครับ ครับ ครับ
กินยามาถึงว่า10 ปี
ครับ
10 ปีแต่ว่าตังในเขาเห็นละไต
ครับ
เนาะ
อืม
ไตเราก็จะพังตัว
นั่นคือของแถม
นั่นคือของแถม
กินยานานๆก็จะมีโรคแทรกด้วย
ค่ะ นะคำเดียวตัวมาความดันสปาสเปดเนาะต้องกินยาวันอย่างอุ้ยน้องแอนเนาะกินวัน7-8
นะฮะ ครับ
เม็ด
ครับ
แต่บัดเดียวเป็นรุ่นน้องแอนแต่ว่าไปก่อนน้องแอนเสร็จแล้ว
อืมเพราะว่ากินยาวันละเป็นกำเนี่ยนะฮะ
ไปแล้ว ค่ะ
7-8 เม็ดนะฮะวันหนึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆนะฮะและสุดท้ายมันก็ทำให้ไตพังเอาล่ะทีนี้น้องแอนครับถ้าเผื่อว่าบางคนเขาเคยได้ยิน ยาน้ำสมุนไพรหัวลักเซียมผ่านหูมานาน มาบ้างด้วยบางคนก็มานานแล้วด้วยเนี่ยยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่รู้ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าจะดีจริงหรือไม่วันนี้น้องแอนยืนยันกับทางคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ดีแต่เนาะยาตัวนี้เพราะว่ามันก่อคุมโรคแทรกซ้อนของน้องแอนเนาะ
ครับ
แต่ก่อนอย่างว่านะเมื่อยตึงวัน
ครับมีเมื่อยมีปวด
ค่ะบ่สบายตึงวันแต่บัดเดี๋ยวนี้คือว่ายาตัวนี้ก็คุมอาการบ่เคยมีเลย
ครับ ครับ
เนี่ยการได้สบายมาก
ทำงานได้ตลอดไม่เหนื่อยไม่เพลีย
ค่ะ
แล้วก็อาการ ที่เราเหมือนกับเมื่อก่อนติดเครื่องดื่มเนี่ยนะตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ไม่ได้ดื่มแล้ว
มาดื่มแล้วค่ะ
ไม่หงุดหงิด
ค่ะ
ไม่กระวนกระวาย
ค่ะแค่ยาตัวนี้
ตอนนี้ก็หน้าใสมากเลยนะคุณผู้ชมครับ กลับมาเป็นสาวอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
26 นี่คือ 26 จริงๆนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะที่ฟังรายการของเราอยู่นะครับวันนี้ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าวันนี้ ที่มีปัญหาในเรื่องของโรคต่างๆที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรานะฮะหรือเป็นเบาหวานเหมือนกับน้องแอนนะครับเบาหวานแห้งเบาหวานเปียกก็แล้วแต่ถ้ายังรักษาตัวเองอยู่ผ่านมาหลายปีนะครับเป็น10ปีเป็น20ปีหรือเพิ่งจะเริ่มเป็นก็แล้วแต่นะครับลองมาทดลองดูนะฮะบางทีแล้วอาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่ท่านกำลังแสวงหาอยู่ก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับน้องแอนนะครับที่มาให้หนุ่มสุพรรณนะฮะเข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็เพื่อจะได้เป็นวิทยาทานนะให้กับทางคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอย่างน้อยก็คือชื่อน้องแอนตอนนี้ไปทั่วประเทศเขารู้จักกันหมดแล้วล่ะนะฮะแล้วก็แผลที่น้องแอนเป็นหนักๆตอนนั้นไปทั่วประเทศแล้ววันนี้ครับขอบคุณที่ให้โอกาสกับทางรายการของเรามาสัมภาษณ์ครับวันนี้ขอบคุณน้องแอนมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ